สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พบพ้อกับครูโคกคือเก่าครับมื้อนี้ ท่ามกลางบรรยากาศลมหนาวจากประเทศจีนนะครับ แผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานที่บ้านครูโคกอยู่นะครับ ที่ครูโคกอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่งถ่ายทำคลิปเป็นบ้านอาจารย์ไชยาครับ อาจารย์ไชยา มานะกิจ ผู้ที่มีความช่ำชองทางด้านอิหยังแน่ล่ะครับ หลายอันหลายแนว จนได้เอิ้นอาจารย์ อย่างเช่น เป็นนักเพลงเก่านะครับ นักมายากลเก่านะครับ ประเภทเอางูเข้ารังไปหาขายยาเล่นกลครับ สิปล่อยงูก็บ่ปล่อยจักเทื่อ <laughs> ไปหาขายยาครับพี่น้องผม ประสบการณ์มากมาย เป็นเจ้าของค่ายมวยอีกต่างหาก นั่นก็เลยเอิ้นอาจารย์ไชยาครับ มีความสามารถหลายอันหลายแนว กระท่อมทางด้านหลังครูโคกที่เป็นวิวอยู่นี่นะครับ เป็นกระท่อมจำศีลเพิ่นตัวครับ เก่งด้วยเวทมนต์กลคาถาครับ ประเภทผู้ใด <laughs> ผัวป๋าพาหนีนะครับ เมียบ่มา เมียมีชู้ <laughs> อยากให้ผัวกลับบ้านกลับซองมาหาเพิ่นครับ อาจารย์ไชยาครับ บ่ธรรมดานะครับ อาสมทางด้านหลังเป็นอาสมที่เพิ่นพักพำนักอาศัยอยู่ แต่ว่าบ้านเฮือนเพิ่นแท้ๆก็บ้านหลังบักใหญ่หนึ่งครับ <laughs> อาจารย์ไชยาครับ มื้อนี้ขออนุญาตมานั่งถ่ายอยู่กับอาสมด้านหลังของอาจารย์ไชยา มานะกิจครับพี่น้องผม <laughs> มุมหนึ่งของจังหวัดยโสธรครับ ท่ามกลางบรรยากาศลมหนาวโบกโบยเข้ามานะครับ ผมปลิวเว่อร์ๆ แล้วครูโคกก็ได้ ผู้ฮ้ายแล้วปันแฮงผู้ฮ้ายตื่ม พ่อพี่น้องมื้อนี้ย้อนคึดฮอดคึดถึง มาเว้าเรื่องราวอดีตให้พี่น้องฟังว่าที่เชิญอาจารย์ไชยามาอยู่ เพิ่นคานั่งบริกรรมครับ กำลังทำพิธีให้กับผู้ที่เลื่อมใส <laughs> มาขอของดีนำเพิ่น ประเภทว่าการพนันนี่เพิ่นก็บ่เล่นดอกครับ แต่ว่าเพิ่นมีคาถาดี ผู้ใดต้องการที่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหวย มาหาเพิ่นครับ เพิ่นสิมีของดี โชคลาภ กำลังเฮ็ดให้เขาเจ้าอยู่ในด้านอาสมพุ้นล่ะครับ พี่น้องผม <laughs> อาจารย์ไชยา มานะกิจครับพี่น้องผม เอา พ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นี่ ว่าอยากให้เพิ่นมาเล่าเรื่องอดีตความหลังของประเทศไทยและภาคอีสาน มุมหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เมื่อก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเคยเว้ากับครูโคกว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้ว โทรศัพท์บ่มีครับ โทรศัพท์แบบนี้ละ คลื่นดาวเทียมนี่ละ บ่มีเฟซมีไลน์ ใช้ไปรษณีย์ส่งจดหมายหากันนะ สมัยแต่กี้กว่าที่มาฮอดบ้านฮอดซอง ทางถนนหนทางเป็นทางเกวียนครับ ใช้เกวียนเทียมโค สำหรับขนสินค้าทางการเกษตรนะครับ หนักกว่า สปป.ลาวปัจจุบัน แม้ว่าชนบทของประเทศลาวเดี๋ยวนี้ยังสิบ่ได้รับการพัฒนาเรื่องถนนหนทางเท่าที่ควรนะครับ เท่าที่ในโลกยุคปัจจุบันนี้เขาพัฒนาไปนะครับ แต่เพิ่นก็มีความจำเป็นในด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าประชากรเพิ่นน้อย แต่ว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ตามชนบทนั้น เพิ่นโชคดีเลยครับ ระบบอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือนี่เกลื่อนเลยครับ ทั่วโลกนะฮะ สามารถสื่อสารกัน บ่ว่าที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ต่างประเทศนะ ก็สามารถติดต่อกันได้นะพี่น้องผม แต่ว่าสมัยก่อนบ่มีครับ 40 ปีคืนหลังนะครับ ของอยากของกินจังซี่ก็ตามมีตามเกิดนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวจังซี่นะครับ บ้านครูโคกหนาวเด้อครับ ส่วนหนึ่งของจังหวัดยโสธร มุมหนึ่งล่ะครับของโลก หนาว คนที่ดังไฟฝิงกันเด้ ล้อมรอบกองไฟลงโค้งคุยกัน เอาในบักขามมาขั่วซะตั๊ว <laughs> กินนะในบ้านนี่พี่น้องผม โอ้ย นั่นคือสมัย 40 ปีย้อนหลัง ว่าซั่นเพิ่นว่า อาจารย์ไชยาเพิ่นว่านะครับ พี่น้องผม เมื่อก่อนนี่โหดเด้ครับ บ่แม่นโหดแนวใดดอก คือมันทุรกันดาร การคมนาคม การปกครองอิหยังมันก็บ่ค่อยทันสมัยปานใดนะครับ แบบว่าสิเว้าพื้นความหลังให้ฟังนะครับ ให้หนุ่มสาวหรือคน สปป.ลาวกับคนไทยนี่ได้รับรู้นะ รำลึกนึกถึงสมัยเดิม เมื่อก่อนนี่คนลาวที่อพยพ บ่แม่นอพยพดอกครับ ที่ข้ามแดนเข้ามาเพื่อที่ทำงานในประเทศไทยนี่ โคตรลำบากครับ บางคนนี่ขอพาสปอร์ตนี่ก็ขอยาก ขอใบผ่านแดนนี่ยาก ลักลอบเข้าเมืองครับ เพื่อที่มาหาเงินหาทองไปสู่ครอบครัวนะครับ ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ยากครับ ส่วนใหญ่แล้วสิถูกจับครับ ถูกจับอยู่ตามตัวจังหวัดต่างๆ ตามอำเภอต่างๆ ที่ถนนหนทางที่รถผ่านไปได้นะครับ อันนี้ย้อนไปบ่ถึง 40 ปีซ้ำพี่น้องผมนะ แล้วถูกจับเลยเฮ็ดจั่งใดครับ ความป่าเถื่อนสมัยแต่กี้มันมีอีหลีครับในประเทศไทย บางสถานีตำรวจนะครับ ตั้งด่านจับ จับได้แล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดรู้จักบ่ กักโตครับ กักไว้ที่โรงพักมั่ง กักไว้ที่อำเภอมั่ง ผู้ที่รับผิดชอบก็คือเจ้าหน้าที่มีหน้าที่นั่นแหละครับ ล็อกโตเพื่อที่ส่งกลับนะ ก่อนที่บางเทื่อเพิ่นเอาเข้าในห้องขัง บ่ได้อยากได้กินหยังล่ะครับ มาว่าสิมาทำงาน เงินก็บ่มีนะครับ เอาเข้าไปในห้องขัง ถ้าเจ้าจะออกมาข้างนอกบ่ยากนะ เจ้าต้องเฮ็ดตามข่อยว่าหั่น ตำรวจชั่วบางคนบางสถานีก็มีครับ คือทุกมื้อนี้ละ บางสถานีก็มี อันนี้บ่ได้โจมตีตำรวจเด้ครับ มันมีจริงสมัยโบราณนะครับ สมัย 30-40 ปีคืนหลัง สปป.ลาว ถ้าผู้สาวเข้ามาโตสิไคแน่นะครับ หน้าตาดีแน่นะครับ มาถืกจับถืกกุมเสร็จตำรวจทุกรายนะครับ บ่เหลือ พี่น้องผม บางสถานีนะครับ ผมบ่ได้หมายถึงทุกสถานีครับ นะ เป็นเช่นนั้นนะ อยากออกไปข้างนอก อยากออกไปกินข้าวบ่ เจ้าต้องอยู่นำข่อย อยู่นำข่อยเสร็จแล้ว เจ้าก็มานั่งอยู่โรงพักจนกว่าว่าทางการมันสิมีคำสั่งให้ส่งกลับ แล้วก็ไปส่งอยู่แดนก็ส่งกลับ มันสูญเสียครับ อันนั้นคือความเป็นมนุษย์มันของคนนี่ถืกย่ำยีสมัยนั้นนะครับ สมัยปัจจุบันนี่การพัฒนานี่ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีมันทันสมัย ไผเฮ็ดชั่วอยู่หม่องใดก็เห็นเบิด ข่าวกำลังโด่งดังอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือข่าวแก๊งลูกตำรวจอยู่อรัญประเทศครับ เป็นแก๊งเป็นกลุ่มทำความผิดบ่ผิดนะครับ เดี๋ยวนี้ สตช. คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังสิเร่งปราบปรามนะครับ ทุกจังหวัด ก็ขอส่งข่าวไปบอกพี่น้องที่บ่ได้เสพข่าวนะครับ ได้รับทราบเด้อ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่นออกมาประกาศแล้วครับ เพิ่นสิเคอร์ฟิวทั่วประเทศนั่นแหละนะครับ เร่งดำเนินการก็คือ หลัง 4 ทุ่มไปแล้วนะครับ หลัง 4 ทุ่มไปแล้ว คือ 4 ทุ่มนี่ วัยรุ่นทั้งหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นอายุน้อยอายุหลายก็ตามนะ เจ้าต้องเข้าสู่เคหสถาน ถ้าเจ้าถูกตำรวจจับได้ ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบ ตาม พ.ร.บ. คุ้มครองเด็กมาตรา 23 หรือหยังนี่แหละ ครูโคกจำมาตรามันบ่ได้นะครับ เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ วงเล็บ 3 เขียนไว้อย่างชัดเจนนะว่า เยาวชนนะครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กอยู่ อันนี้คือกฎหมายไทยนะครับ ถ้าหากผู้ที่อายุเหล่านั้นนะครับ เยาวชนวัยรุ่นเหล่านั้นนะครับ ไปทำการกระทำความผิดใดๆก็ตาม ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบโดยปริยายนะครับ อย่างเช่นว่าเอาไปแว้นรถนะครับ เอารถไปขี่แข่งกันนะ ตำรวจจับได้นะครับ แต่ถืกจับถืกกุมมา ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบครับ คือมีความผิดเช่นเดียวกันกับลูกเต้า ที่ไปทำความผิดนั่น เดี๋ยวนี้เขานับตั้งแต่มื้อที่ครูโคกออกคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศเอาจริงแล้วครับ 4 ทุ่มนี่ถ้าถูกจับได้เนี่ยผู้ปกครองต้องรับผิดชอบครับ โทษนะครับ ทั้งปรับทั้งจำครับ ไม่เกิน 1 เดือน จำคุกครับ มีโทษจำคุกครับ สำหรับผู้ปกครองนี่ คำว่าผู้ปกครองไม่ได้หมายถึงพ่อแม่เด้ เฉพาะพ่อแม่เด้ครับ หมายถึงถ้าเด็กผู้นั้นอยู่กับไผ พ่อแม่อยู่กรุงเทพฯ เด็กน้อยอยู่บ้าน อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยาย ตายายก็ต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วก็มีเสียค่าปรับ แล้วก็ ถืกติดคุกนะครับ ถ้าเป็นความผิดนั้นไม่เป็นความผิดแห่งนำมาถึงการสูญเสียทรัพย์สินหรือเป็นคดีอาญานะครับ อย่างเช่นพากันไปเสพยานะครับ เสพยาค้ายาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องติดคุกด้วยนะครับ แม้นว่าเด็กน้อยที่ถืก คือกฎหมายไทยมันล่อหมายถึงว่าเฮ็ดรับกับไอ้ยูเนสโกนะครับ เกี่ยวกับองค์กรคุ้มครองเด็กนะครับ ของโลกนะครับ ว่าเยาวชนนะครับ อายุบ่ถึง 18 ปีนี่ครับ ทำความผิดแล้วบ่มีความผิดนะครับ แต่ตอนนี้กฎหมายไทยก็บ่มีความผิดจริงอยู่ แต่ต้องเอาเขาไปกักขังบริเวณ บ่เอิ้นจำคุกครับ อยู่สถานพินิจเด็กและเยาวชนนะครับ พี่น้องผม ต้องบ่ต่ำกว่า 3 เดือนบ้าง 6 เดือนบ้าง ปีหนึ่ง 2 ปีบ้าง มันก็คุกเด็กน้อยดีๆ นี่แหละครับ แต่ว่าเลี่ยงเพื่อให้สหประชาชาติเขารับรู้ว่าประเทศไทยออกกฎหมายให้มันทันสมัย ให้มันเป็นไปแบบองค์กรคุ้มครอง หรือยูเนสโกนะครับ องค์กรคุ้มครองสิทธิเด็กนะครับ ที่เขาออกไว้นะครับ ก็ล้อจากกฎหมายใหญ่นะครับ กฎหมายโลกนะ เพื่อที่ให้มันเข้ากับบริบทของสมาชิกสหประชาชาตินำคือกันนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องผม ดังนั้นก็ให้รับรู้เด้อ ไอ้คุ้มผู้ปกครองก็ต้องบอกลูกบอกหลานว่าท่านมีความผิดด้วยเด้อครับ อย่างเช่นหนีเรียนไปอยู่ในสถานที่ เช่น อายุยังไม่ถึงเนี่ยนะ ไม่ถึง 18 ปีนี่ ไปอยู่ในสถานที่อโคจร อโคจรคือเป็นสถานที่ที่บ่สมควรเข้าไปนะครับ อย่างเช่นสถานเริงรมย์ ผับบาร์นะครับ ดื่มเที่ยวกินเมาค้าประเวณีและสิ่งเสพติดเหล่านี้นะครับ เป็นความผิดนะครับ ก็ฝากเตือนประชาสัมพันธ์ เพราะว่าพวกที่ลงอยู่ทำช่องยูทูบนี่มันก็เป็นสื่อสารมวลชนแขนงหนึ่งนะครับ ที่ครูโคเคยเว้าไปแล้วนะครับ อย่างเช่นเปิดใจสาวลาวรักข้ามโขงนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือสื่อมวลชนแขนงหนึ่ง แขนงที่หาคู่ครองนะครับ คล้ายๆ ว่าหาความฮักให้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นสื่อมวลชนอีกประเภทหนึ่งคือกันนะครับ สื่อสารมวลชน สิ่งที่ทำให้มวลชนทั้งหลายได้รับรู้ล่ะ เอิ้นว่าสื่อสารกันนะครับ บ่ได้หมายถึงว่านักข่าวเฉพาะข่าวการเมือง ข่าวอาชญากร อาชญากรรมต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ข่าวบันเทิงจั่งซี้นะครับ สาขาบันเทิง สาขาศิลปะ การประกอบอาชีพมันเป็นแขนงแขนงไปนะครับ เฮาทำยูทูบแขนงใดมันก็เป็นสื่อสารมวลชนแขนงนั้นเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องผมนะ ก็ต้อง ครูโคก็ต้องอาศัยสื่อเหล่านี้นะประกาศให้รู้นะครับ บัดเสียรู้ว่าผมไม่รู้ครับ บ่ได้ครับ ที่ไปอ้างเขาว่าจั่งซั้นบ่ได้นะครับ ไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับ คุณทำผิดคุณจะมาอ้างว่าคุณไม่รู้กฎหมาย มันเป็นข้ออ้างที่บ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนกันพี่น้องผม เอา ก็มาถึงความฮักนิรันดร <laughs> ความรักนิรันดรฝากไปถึงผู้สาวทาง สปป.ลาวนำ บ่ว่าสิเป็นผู้สาวโสดแบบซิงๆ บ่เคยมีครอบครัวมาก่อน หรือแม่ฮ้างแม่หม้ายหยังก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่ก็ฝากถึงไปว่าผู้ที่สมหวังกับหนุ่มไทยก็เยอะแยะ แต่ว่าอย่าลืมว่าสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์นะครับ อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ใหม่ๆ ก็คือวัยรุ่นนะครับ เขาก็ย่อมมีความรัก แสวงหาความรักในรุ่นเดียวกันนั่นละ ฝากไปถึงหนุ่มไทยว่าคันหัวอยากไปทางหงอกแล้วนะ หน้าตาเหี่ยวย่น อายุ 50 ขึ้นแล้วนี่ อยากไปเอาเด็กน้อยจังซี้นะครับ มันมีแค่บ่ถึง 10 เปอร์เซ็นต์ซ้ำนะครับ ที่สมหวัง ดังนั้นก็ให้เขาไปเปิดช่องเปิดใจนะครับ รักข้ามโขงเปิดใจสาวลาวนี่ เพื่อจะหาคู่ครอง คู่คุย คู่ลมนะ หนุ่มใหญ่ทางไทยก็ให้พึงสังวรนะครับเด้อว่าเจ้าของอันส่ำใดนะครับ อยากไปวัวแก่ควายเฒ่า อยากจะเข้าไปกินหญ้าอ่อนนี่มันก็จั่งใดล่ะครับ ให้พิจารณาเจ้าของเบิ่งดีๆ นะครับ ว่าสมควรบ่นะ ถ้าสิงปืนไว ย้านเขาบ่เว้านำ บ่ได้เฟซได้วัดได้ไลน์ โอนทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอนไวนะครับ เพื่อจะได้คุยกันโลมกัน ปัญหาเขาหลงเขาลมผู้เฒ่าบ้างว่าซั่น เพิ่นว่าเด็กน้อยก็ได้นะครับ พี่น้องพิจารณานะครับ หนุ่มไทยก็ได้ ป๋าออดเพิ่นไปแล้วครับ ป๋าออดโคราชเพิ่นไป เพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นไปดีเด้ ไปหาท่องเที่ยว ไปท่องเที่ยวแล้วก็ ถ้าเพิ่นสิถืกอกถืกใจต้องการสิสร้างครอบครัวใหม่นี่ เพิ่นว่าต้องอายุประมาณ 30 แหละครับ เพิ่นว่า มันก็ถืกความเพิ่นครับ ก็เหมาะสมดี เพราะว่าป๋าออดลาวก็สิมีอายุเลข 6 แล้วล่ะครับผม เบิ่งแล้วนะ <laughs> แต่ว่าส่วนสาวใหญ่นะครับ ป๋าออดก็ไปคุยกับเพิ่นอยู่ มันเป็นวิธีการออกตัวของสาวใหญ่นะครับ ที่นิ่มนวลสุภาพ ก็ยอมรับว่าความคิดดีนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นผู้มีน้ำใจดีอยู่ เพิ่นก็บอกกับป๋าออดไปว่า เออ คบกันแบบ โอ้ย ของก็มาเมื่อวานนี่เนาะ สิมาเป็นชู้เป็นแฟนโลดมันก็บ่ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนนี้ก็คบกันแบบเป็นพี่เป็นน้อง เป็นอ้ายเป็นน้องกันซะก่อน ว่าซั่นเพิ่นว่า นะ เพราะว่าเพิ่นก็กำลังสิมีดราม่า แล้วก็อกหักจากหนุ่มอุดร จากบ่าวอุดรอยู่ แต่ว่าอาจารย์เฮฟวี่ มณีพร เพิ่นก็ออกมาบอกว่าลูกของป๋าอุดรนั่นนะครับ เพิ่น โทรคุยอยู่ โทรคุยกับอาจารย์เฮฟวี่อยู่นะ เพิ่นก็บอกว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะว่าเงินทองก็บ่มี คันสิให้พ่อแม่มาอยู่นำ แต่งแล้วมาอยู่นำสาวใหญ่ สปป.ลาว มันก็สิจั่งใดล่ะ ลูกเต้าก็เป็นผู้หาเงินส่งให้คือเก่าว่าซั่นนะ มันสิเอาสาวใหญ่มาอยู่นำไทย อยู่ไทย มันก็ต้องไปใช้เงินคือเก่าว่าซั่นนะ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็ยังบ่ทันพร้อม ยังเดือดร้อนอยู่ว่าซั่นนะครับ มันก็เลยอยากให้เซาคุยกันว่าซั่น แต่ว่าลูกสาวเพิ่นอยู่ประเทศนอกนะครับ ก็ให้น้องเพิ่นอยู่ในประเทศไทยอยู่กับพ่อนะครับ หลอยเบิ่งซอกเบิ่งไลน์ของพ่อหนุ่มอุดร ป๋าอุดร เห็นว่าแชทกันอยู่คุยกันอยู่นะครับ นะ ความฮักนี่มันจริงจังอีหลีครับ คู่นี้ก็ได้ สาวใหญ่ก็คือสิบ่ถิ่มป๋าอุดรดอก คือป๋าอุดรก็ยังมีใจปฏิพัทธ์สัมพันธ์กับเอื้อยใหญ่อยู่ ซอมเบิ่งก็ได้ สาวใหญ่น่ะนะ แต่ว่ามันก็ถิ่มกันบ่ได้นะ เพิ่นก็ซอกหาเบอร์คุยไลน์กันอยู่คือเก่านะครับ นี่แหละครับพี่น้องผม ห้ามหยังมันก็ห้ามได้ แต่ว่าห้ามใจคนบ่ให้ฮักกัน มันก็สิห้ามยากแต่ละ ห้ามไฟไว้ไม่ให้มีควัน ไม่ให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามสองสิ่งนี้ได้ จึงห้ามคนรักกันเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เรื่องของหัวใจมันเป็นจั่งซั้นแหละครับ หนุ่มหรือแก่มันก็อยู่ที่ใจ <laughs> ความรักมันเกิดจากใจพี่น้องผม อันนี้ก็คือเกี่ยวกับลาวครับพี่น้องผม กับหนุ่มไทยครับนะ เมื่อก่อนเฮาบ่ต้องมาคุยมาเว้ากันดอกนะ อดีตที่มันเคยผ่านมาที่บ่ทันสมัย เดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าสู่ความทันสมัยแล้วนะครับ แต่ละประเทศก็ได้นะครับ ความรักมันสามารถโบยบินไปทางอากาศนะครับ ไปตกใส่หัวใจสาวใหญ่ <laughs> หัวใจสาวใหญ่ก็โบยบินกลับมาตกเมืองอุดรตุ้มอยู่คือกันแหละครับพี่น้องผม ป๋าออดลาวเข้าใจอยู่ครับ ป๋าออดจากโคราชนะครับ เพิ่นก็บ่ว่าหยังนะครับ แต่ว่าสงสัยว่าป๋าออดนี่สิถิ่มหัวใจไว้หม่องใดหม่องหนึ่งในประเทศ สปป.ลาวล่ะครับพี่น้องผม ซอมเบิ่งนะ มันก็น่าถิ่มเด้ครับ <laughs> แต่ละสาวที่เราไปเบิ่งก็ อู้ งามอยู่ครับพี่น้องผม บ่ธรรมดา ถ้าแม่นครูโคกย่านหลงทางกลับไทยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ซั่นดอกว่า เอ้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนนะครับ บ่ได้เอ่ยนามมื้อนี้นะครับ อ่านคอมเมนต์เบิดนะครับ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ส่งกำลังแรงใจว่าหายไวเด้อครูโคกว่า มันก็เป็นพรปากเอฟซีทุกคู่คนนั่นแหละครับ ดีขึ้นครับ เซาไข้ <laughs> มาหัวได้ต่อหน้ากล้องแล้วพี่น้องผมเอ้ยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้โชคบ่ดี อาจารย์ไชยาเพิ่นติดภารกิจนะครับ บ่ได้มาออกกล้องนำครูโคก ว่าเดี๋ยวเพิ่นมาออกกล้องแล้วก็ร้องเพลงให้พี่น้องฟังจักเพลงอยู่ ผมเป็นคนจริง รักจริงนะแม่คุณ โบย ดาวบ้านดอนครับ ดาวบ้านดอนก็คือบ้านดอนบักยางนะครับ บ้านเพิ่น บ้านอาจารย์ดาวบ้านดอนคือบ้านดอนบักยาง จังหวัดยโสธรนะครับ ชื่อเพิ่นเลยว่าดาวบ้านดอนนะครับ <laughs> อาจารย์ไชยาเพิ่นจังร้องดีครับ ร้องม่วนพร้อม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นจำศีลอยู่ครับ <laughs> นี่ล่ะเฮือนเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย หนาวครับ ค่ำไปค่ำมาก็ได้ เว้ามาถึงเรื่องอันสาวลาวเลยใส่อาจารย์ไชยาเลยในบาดนี้ อาจารย์ไชยาเพิ่นก็ว่าเพิ่น หลานเพิ่นครับ หลานอาจารย์ไชยาเพิ่น หลานเพิ่นมีเมียอยู่แขวงสาละวันนะ บ้านเดียวนี่เพิ่นก็ปะกันแล้วล่ะนะครับ หลานเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นก็ติดต่อมาหาอาจารย์ไชยาอยู่เด้นะ ผู้อยู่สาละวันก็ได้ ครูโคกพยายามติดตามอยู่ ถ้าได้ไปก็สิไปแขวงสะหวันนะเขต ขึ้นสาละวันไปนี่แหละพี่น้องผม ไปหายามพี่ยามน้อง <laughs> ผู้ใดสิไปนำก็ไปนะครับพี่น้องผม <laughs> ส่วนผลงานเพลงที่ออกที่ครูโคกได้เว้านั่นก็เขียนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่เข้าห้องอัด ตอนนี้กำลังเรียบเรียงเสียงประสานกับนักร้อง ช่วงนี้นักร้องของครูโคกในค่ายนี่เป็นนักร้องบ้านนอกนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตอนนี้กำลังลงมันนะ มันไฮ่นาอยู่ครับ ยากเป็นตาหน่ายว่าซั่นเนี่ย <laughs> แล้วเลยบ่ได้ไปเข้าอัดเสียงให้ครูโคก มันก็เลยถ่าไปนะ ทีมงานค่ายครูโคกนะครับ บ่ว่าสิเป็นคุณเอสโซ สารคาม น้องพลอย น้องมะนาวนะครับ คุณรุ่งซังนะครับ ก็รอนิดหน่อยนะครับ ให้ครูโคกจัดการทั้งพีเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิประสานงานไปนะครับ อยากเชิญท่าน ผอ. บดีศักดิ์นะครับ มาเป็นพระเอกนำอยู่ดอก เพลงนี้ก็ได้ มีสองสามเพลงนะครับ คาดว่าสิไปเปิดอัลบั้ม เปิดซิงเกิลนะครับ ซิงเกิลแรกนะครับ ฉลองกันอยู่ที่ สปป.ลาว บ้านท่าเดื่อ บ้านของคุณรุ่งซังพุ้นล่ะครับพี่น้องผม <laughs> คุณมานพ คุณสมาน คุณอภิชาติ คุณซี ไปนำกันเด้อ <laughs> คุณกระจรโทษ คุณจิตดาพร หลายคนอยู่ครับ ผู้พวก ท่านเกษตรตามรอยพ่อหลวงนี่ไปนำผมบ่ครับ ไปถ่ายทำคลิปของท่านอยู่พุ้นบ่นะ อยู่ <laughs> บ้านท่าเดื่อบ่ ไปก็บอกเด้อ <laughs> คนนอนนาจากโคราชสิไปนำครูโคกอยู่บ่ <laughs> คุณประทีปนะครับ ไปขายไอติมตอนเดือนเมษาก็ไป ข้ามไปขายอยู่ สปป.ลาว นำครูโคกก็ได้เด้อ คุณประทีปก็ได้ เอิ้นแม่ทัพโยกับคุณหยาดทิพย์ไปนำ คุณพึ่งพร้อม ถ้าคุณพึ่งไปนี่ โอ้ คือสิคักหายเว้ย แต่มันบ่กล้าไปดอกครับ บ่กล้าออกจากบ้านจากซอง คนงาม ย้านผิวเสีย <laughs> ลุงคุณสาจะบินจากอเมริกามาพักมาผ่อนช่วงเมษากะมาหาครูโคกเด้อ สิพาไปเล่น สปป.ลาวนะ บินกลับมาจากอเมริกาแล้วก็อย่าลืมไปแวะเอาพ่อใหญ่พจน์นำแน่ล่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่ให้ไปนำงวดนี้ พ่อใหญ่พจน์สิเอาพายทองคำช้างใหญ่มาเหยียบเอาว่าซั่น <laughs> ครูโคกย้าน ก็สิได้ไปฮับเพิ่นตั๊วนะ ขออนุญาตแม่หน่อยไว้เนี่ยล่ะพ่อใหญ่พจน์ <laughs> คุณสายชนเดือนเมษากลับมาเด้อ พาน้องไพลินนะครับ ช้างเป็นตาฮัก ไปนำก็ได้ <laughs> เว้ากันพี่น้องผม เว้ากันเล่นโตกันเล่นนะครับ อันนี้ก็มาพบพ้อพี่น้องก็จังซี่ล่ะครับ เว้าอยู่ในกล้องผู้เดียวนี่ คิดว่าพี่น้อง คิดในใจว่าพี่น้องต้องเบิ่ง ก็เลยมีความสุขว่าพี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็สิมีความสุขคือกันนะครับ พี่น้องผม สาระบ่หลายครับมื้อนี้นะครับ ก็เว้าแต่เรื่องพื้นเพภาคอีสานสมัยเดิม สมัยทุกมื้อนี่ก็ โอ้ สมัยเดิมนี่บ่มีห้องน้ำเด้ครับ ภาคอีสานก็ได้ คือกันกับ สปป.ลาวที่อยู่ชนบทคือกันครับ เพิ่นก็บ่ บางครอบครัวบ่มีห้องน้ำนะครับ ไปหนักไปเบาก็จักสิไปจั่งใด <laughs> งงอยู่ครูโคกก็ได้เนาะ เอา มื้อนี้นั่นเป็นยังหวัดยังบ่ไข้ปานใด เสียงมันหั่น เสียงอัน <laughs> สืบขี้มูกเลยพี่น้องผม มันหนาวมันค่ำนะ อำลาพาจากไปเด้อ มีจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่นนำครูโคก ให้มีกำลังใจแน่ ก่อนนอนก็อ่านเบิ่งนะครับ แต่ว่าช่วงประมาณจักทุ่มกว่าๆ ถึง 2 ทุ่มนี่ ครูโคกก็มักจะมีภารกิจนะครับ ภารกิจเกี่ยวกับเพลงกับใดนี่ล่ะ ถ้าโทรศัพท์ทุกสาย จดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือคอมเมนต์นั่นแหละครับ หรือไลน์หรือเฟซนั่นแหละ เอิ้นว่าจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ทุกสาย จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ทุกฉบับนะครับ ที่ส่งถึงครูโคก ถ้าอ่านบ่ทัน รับบ่ทัน เนื่องจากติดภารกิจ บางเทื่อก็ต้องปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อทำภารกิจเจ้าของให้ประสบผลสำเร็จ นั่นก็คืออยู่ในห้องอัด แล้วก็มีงานสังคม งานทางการเมืองด้วยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้านะครับ ถ้ามีเวลาครูโคกก็รับอยู่แล้วนะครับ บ่ได้เล่นโต บ่ได้อิหยังนะครับ ย้านแต่พี่น้องบ่โทรมานั่นล่ะ ย้านแต่เอฟซีบ่โทรมา บ่แม่นเสียงเฮลิคอปเตอร์เด้ครับ เสียงรถ <laughs> เอิ้นว่าเสียงรถอีป๊อกครับ ทางบ้านครูโคกเอิ้นว่าอีป๊อกกับรถตุ๊กๆ นั่นล่ะครับ รถเกษตรทางบ้านเฮาแล่นผ่านก็เลยมีเสียงจักหน่อยนะครับ ผ่านเข้ามา ทางด้านหลังนะครับ ยายแดงนะครับ คุณนายของอาจารย์ไชยา เพิ่นกำลังสิเฮ็ด ไปขนไพหญ้ามา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดอาสมให้อาจารย์ไชยาใหม่ ย้านฮั่วว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย อาจารย์ไชยาก็ได้เว้ย มื้อนี้บ่มาคลิปนำกัน เอาไว้มื้อหน้า พ้อกับหน้าตาอันจัก ให้พี่น้องตัดสินว่าเพิ่นสิหล่อเหลาส่ำใดก็แล้วกัน <laughs> พี่น้องผม เพิ่นสิมาร้องเพลงลูกทุ่งเดิมๆ สมัยขวัญพรพุ้น สมัยดาวบ้านดอน สมัยลพบุรีรัตน์พุ้นครับ <laughs> แล้วก็สิเล่นกลให้เบิ่งพร้อม บ่ธรรมดาครับ เสกเชือกให้เป็นงูก็ได้ครับ อาจารย์ไชยาบ่ธรรมดาครับ นี่แหละอาสมเพิ่นก็ได้ <laughs> เอา มื้อนี้ก็พบพ้อพี่น้องส่ำนี้แหละนะ คิดพ้อได้ส่ำนี้ ก็เลยเว้าส่ำนี้ <laughs> ว่าแต่ได้พ้อพี่พ้อน้องก็ดีใจแล้วล่ะนะ ฝากความฮักความคิดถึงไปถึงเอฟซีทุกผู้คนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สำหรับแม่ฮ้างแม่หม้ายผู้สาวโสดทั้งหลาย ที่มีครอบครัวหรือที่บ่เคยมีครอบครัวหรือเคยมีครอบครัวแล้วก็ตามนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณ ขอได้รับความน้ำใสใจจริง ขอบอกขอบใจ ขอบอกขอบใจ ไปหาหมู่เจ้าทั้ง สปป.ลาว ทุกคู่คน ถ้าครูโคกไปเล่นไปเยี่ยมนำกะต้อนรับครูโคกแหน่เด้อ <laughs> โสดครับ <laughs> บัดหามันเหมาะสมลงหม่องใดหม่องหนึ่งก็เป็นได้เด้ อายุป่านนี้แล้วก็ต้องการความอบอุ่นอยู่คือกันเด้ ตอนนี้มันแฮงหนาวแต่เด้พี่น้องผม อำลาพาจากครับ <laughs> เว้าหลายยายห่างครับ สวัสดีครับผม โอ้ย เว้าไปจั่งซั้นล่ะครับ ครูโคกเบิ่งหน้าตาเจ้าของแล้ว บ่มีผู้ใดสิเลือกดอก <laughs>